ครับว่าหนึ่งนะ ขอตีกับ โอ บี เอส สักครู่ เมื่อกี้กดเปิดไม่ติด <laughs> มาปรับเหลือสี่พันห้า อ่าใช่สวัสดี อันนี้คือทำ อะไรหลายอย่างในหน้าเดียวกันเยอะมาก และ มีอะไรอย่างอื่นนอกจากคำว่า ไม่เสร็จไหม อันนี้เดี๋ยว ไม่ได้มี ชึบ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 
อืม
เปลี่ยนแบบไม่บอกไม่กล่าวด้วย
รอเขาตื่นอย่างเดียวครับ ตอนนี้
เออผม กูเห็นกี่ครั้งก็ตาย
ไม่รู้จะวางตาที่ตรงไหนเลยดีค่ะมีแต่อืม เต็มไปหมดเลย
ผม
ไก่ฉันอร่อยขึ้นมาสามร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเสียงเข้าไหมคะ เอ้ยไม่แน่ใจเลยโอเบ
เฮ้ยพี่อาร์มทุกคนรอพี่อาร์มตื่นอยู่เนี่ยเร็ว
พามาเจอความฮาก่อน
ตอนแรกอ่ะดูไลฟ์พี่บาวแล้ว มันแพนกล้องไปอีกห้องหนึ่งไม่เห็นห้องนี้เว้ยกูก็ไม่คิดว่าห้องนี้มันจะมีด้วย
โอ้ยเยอะแยะ
ตาย
ดูตรงทีวีดิ
โคตรสุดอะ
ไอ้
โห
นึกว่าทีวีแบบแม่งจะใส่คลิปนั้นมาไอ้อะ <laughs>
เช็ค
ใส่ได้
เอออันนี้นะเฟยลืมเช็คใหม่
ใส่ได้ใส่ได้
ว่ามันเชื่อมพออะไรอยู่ จะไปต่อ
โอ้โหมียันในกล่องเลยนะคะ
สู้ๆการอ่านหนังสือนะคะ ความตั้งใจแล้ว <laughs> เสียงเพลงไม่เข้าเนาะ เปิดเพลงอยู่อะ อ่านเมื่อวานเลยนั่งเปิดเหมือนกัน หาเพลงตึง ฟังแล้วไม่น่ามีเพลงตึงๆเลยนอกจากเพลงหา
เขากำลังทำอะไรอยู่กัน
คงไม่ใช่ว่านั่งตีกับ โอ บี เอส ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะมีใครไปส่องได้ไหมล่ะ
ลินส่งได้ลินส่งได้ส่งละ
อืม อีกโอ้คือ
เย่ อุ้ย เอ้ย เฮ้ยดานะตื่นนะนะคนเขารอดานะอยู่เนี่ยโอ้โห โอ้ยเกมเกม เกมเกม เกม
เขาเริ่มสเปกเตต
ตรงนี้ถือว่าฝันไหมคะมาเป็นตัวเลยค่ะ
เออ
เออ
ผู้ปอบอก เออผู้ปอบอก อ่าพี่อามยังอยู่หน้าไลฟ์อยู่เลยอ่ะ
หรอ
เออ
นี่เขารออะไร
มีมีเด็กถามว่าทำไมบ้านต้องเป็นแบบนี้ ขอขอตอบว่าถามพี่เบาครับ เอ้ยไม่ไม่ไม่ ถามถามถามพี่บาวได้ถามถามคุณเฟนครับ
สู้สู้ ไม่ใช่การประชุมนั้น
ไม่มีอะไร แค่ว่า อาร์มนอนช้าเลยหนักคนที่ไลฟ์จบไปแล้ว
โอ้
อันนี้คือสิ่งที่จะได้รับ
เอ๊ะตกใจหมดไอ้เหี้ยจู่ๆอาร์มก็บูทไมค์ในไลฟ์ไอ้เหี้ยกูตกใจ ไปดู กินก่อน วะไปแล้วมา กินไก่แล้วแล้วอุ้ยไม่ยอมตื่น
ก็อาจจะไม่ค่อยได้ตอบนะเพราะเฟย
จริงกัน โอ ซี เลยเหรอคะหรือยังไงอะ
นั่งกินอยู่ พยายาม
เออเขาไม่ได้
จะได้
อร่อย
เขาเขายังอยู่หน้าไลฟ์อยู่เลยอ่ะ
แบบอร่อย
ไม่เป็นไรทุกคนเรา
อ๋อ
ลินมีแบบ
ทำไมอะไร
เอส เอ็ม
ตรงนี้เข้าห้องน้ำ
อ่า
อุ้ยขยับตัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเขาขยับตัวแล้วทุกคน
เอ้ย
อุ้ยไม่เอาแล้ว
เฮ้ย
อย่าให้เขาออกไปอย่าให้เขาออกไป
แล้วดาดามันทำไงมันถึงจะลงไปด้านล่างได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเคลียร์ภาพก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปข้างล่าง
เออ เว้ยแล้วไมเกรนขึ้นเลยไอ้เหี้ย
<laughs> แต่ยังคงไป
เอ้ยสิงสิงร่างดาดาไม่ได้สิงร่างดาดาไม่ได้ไม่ต้อง สิงร่างดาดาแป๊บ
ไม่เปิดไมค์เกมด้วย
อืม
โอ้
ยันเช้าเลยนะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย บ้าหรือเปล่าไอ้รูปนี้มันมีความหมายอะไรเนี่ยไอ้เด็กฉีกเสื้อเนี่ย โอ้แล้วทุกคนดูดูหน้ามัน
<laughs>
ดูดูหน้ามันดิ อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย ไม่อยากจะลงไปเลยว่ะ
ตีให้มันลงไปได้ปะ
เออ
ตีให้มันลงไปเอ้ยมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
ชี้หา
Quer só, quer só, quer só, só, quer só, quer só xereca.
คืออะไรอ่ะ
ไอ้ หลอกพวกเมื่อกี้กู
เมื่อกี้อะไรนะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เราตาฝาดเหรอ
เอ้ย ทำไมหมุนติ้วๆเลย
<laughs> ไม่อยากลงเลย
อยู่ๆมีมก็เด้งเต็มหน้า
ได้อยู่
หูเกือบแตก
โห
ไม่เอาอันนี้ไม่ไม่เอาอันนี้แล้ว อูหลอนตั้งแต่เมื่อวาน
แบบ อะไรอะเมื่อกี้อะ แบบไม่ไหวแล้วค่ะเมื่อกี้อะไร กาแฟขอเปลี่ยนได้แป๊บนึงนะ ลองเถอะ นิดหนึ่ง เออ